สวัสดีค่ะ กุหลาบเป็นพืชที่บอบบางแล้วก็อ่อนไหวต่อโรคแมลงเป็นอย่างมากค่ะ เวลาเพื่อนๆเห็นว่ากุหลาบมีอาการยอดหงิกยอดไหม้หลายๆคนมักจะมุ่งเป้าไปที่เพลี้ยไฟ แต่ว่าจะบอกก่อนว่าอย่าเพิ่งโทษเพลี้ยไฟอย่างเดียวนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอาการที่กุหลาบยอดหงิกยอดดำยอดไหม้ ว่าเขาเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างค่ะ สาเหตุที่ 1 เบิร์นปุ๋ย เบิร์นยา หรือว่าที่ภาษาชาวบ้านเขาเรียกกันว่าไหม้ปุ๋ย หรือว่าช็อกปุ๋ยช็อกยานั่นเองค่ะ อย่างที่บอกว่าเวลาเพื่อนๆเจอยอดดำๆยอดหงิกๆลักษณะแบบนี้หลายๆคนมักจะคิดว่าเป็นอาการที่เพลี้ยลงใช่ไหมคะ ก็เลยไปหาซื้อยามาพ่นใส่กันแบบไม่ยั้ง พ่นตามตารางก็แล้วก็ยังไม่ดีขึ้น พอไม่หายก็เลยคิดกันเอาเองว่าอาจจะผสมยาน้อยจนเกินไป ก็เลยเพิ่มปริมาณยาขึ้นเรื่อยๆ พอมีคนแนะนำว่าต้องใช้ยาจับใบก็เพิ่มยาจับใบเข้าไปอีก เพิ่มปริมาณยาก็แล้ว เปลี่ยนตัวยาก็แล้ว เพิ่มยาจับใบก็แล้ว แต่ทำไมยิ่งพ่นแล้วมันยิ่งแย่ลงใช่ไหมคะ จากที่ยอดแค่หงิกก็กลายเป็นดำ จากที่ยอดแค่ดำก็กลายเป็นไหม้ แล้วก็แห้งกรอบไปค่ะ ที่รักษาไม่หายไม่ใช่เพราะว่ายาไม่ดี แต่เรารักษาไม่ถูกโรค ยังไงก็รักษาไม่หายค่ะ อาการแบบนี้บางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นที่เพลี้ยไฟเสมอไป แต่มันเกิดจากความเข้มข้นของปุ๋ยและยาที่เราพ่นใส่กุหลาบนั่นแหละค่ะ วิธีแก้ไขสำหรับปุ๋ยที่จะนำมาพ่นทางใบนะคะ ให้ลดปริมาณลงจากที่ฉลากแนะนำเยอะๆ เน้นแบบว่าให้น้อยๆ แต่ให้บ่อยๆ ค่ะ ส่วนยากำจัดแมลงต่างๆเนี่ยเราลดปริมาณลงไม่ได้ เพราะว่าถ้าลดปริมาณลงจะทำให้ประสิทธิภาพของยาลดลงตามไปด้วย จึงให้เลือกใช้เป็นสูตรยาที่เป็นยาเย็นค่ะ ยาเย็นจะไม่ทำลายยอดอ่อนแล้วก็ใบอ่อน ส่วนยาที่เป็นสูตรร้อนเนี่ยเวลาเราพ่นไปโดนยอดอ่อน แล้วก็บวกกับความร้อนบวกกับแดดแรงๆเนี่ยจะยิ่งทำให้ยอดมีอาการหงิกแล้วก็ไหม้ได้ค่ะ สารจับใบก็ควรลดปริมาณลงจากที่ฉลากระบุเช่นกันค่ะ เมื่อผสมปุ๋ยหรือว่ายาเสร็จแล้วเราพ่นไปจนเกือบจะหมดแล้วใช่ไหมที่เหลืออยู่ติดถังประมาณ 1 นิ้ว ยาที่เหลืออยู่ก้นถังเนี่ยให้เราเททิ้งไปเลยค่ะ ไม่ต้องพ่นจนหมด เพราะว่าพวกสารจับใบ มันจะเป็นสารกลุ่มน้ำมันใช่ไหมคะ เขาจะลอยตัวอยู่เหนือน้ำ พอเราพ่นยาพ่นปุ๋ยจนใกล้จะหมดเนี่ย สารเหล่านี้เขาจะมากองรวมกันอยู่ที่ก้นถัง ซึ่งสาร ที่มากองอยู่ที่ก้นถังเนี่ยมันจะเป็นสารกลุ่มที่เข้มข้นที่สุดแล้ว หากเรานำไปพ่นใส่กุหลาบใช่ไหมคะ จะทำให้กุหลาบใบเสียใบหงิกใบไหม้ยอดไหม้ได้ค่ะ สาเหตุที่2ก็คืออากาศร้อนค่ะ ต้นไม้จะใช้หลักการดูดซึมน้ำแล้วก็อาหารจากรากขึ้นไปสู่ยอด ในขั้นตอนนี้สารอาหารต่างๆในดินก็จะโดนดึงขึ้นไปด้วย แต่ถ้าหากอากาศร้อนมากจนเกินไป พืชเขาจะปรับตัวเพื่อให้ทนต่อสภาพแวดล้อม โดยการทำให้ใบที่แตกมาใหม่เนี่ยมีขนาดเล็กลง แล้วก็ปากใบหุบย่นเพื่อลดการคายน้ำ เมื่อต้นเขาต้องหุบปากใบโดยอัตโนมัติเพื่อลดการคายน้ำในหน้าร้อน แต่ว่าส่วนต่างๆของต้นน่ะยังต้องการสารอาหารอยู่ พอไม่มีอาหารแถมอากาศก็ร้อนทีนี้กุหลาบจึงเกิดอาการเครียดค่ะ อาการที่จะเห็นได้ชัดเมื่อเวลากุหลาบเครียดก็คือใบเขาจะหงิกลักษณะเป็นลอนคล้ายๆกับเพลี้ยลงนั่นแหละค่ะ แต่อาการมันจะแตกต่างกันตรงที่ ถ้าหากว่าใบหงิกเพราะแดดเนี่ยด้านหลังใบเขาจะไม่มีปื้นดำๆค่ะ แต่ถ้าหากว่าใบหงิกเพราะว่าเพลี้ยลงนี่นะคะ หลังใบเขาจะมีรอยมีปื้นดำๆลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่คือเพลี้ยลง เมื่อเราอยู่เมืองไทยเราหลีกเลี่ยงอากาศร้อนแล้วก็แดดร้อนๆไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องหาตัวช่วยเสริมเพื่อมาบำรุงกุหลาบ ชาวสวนกุหลาบหลายๆสวน เขาจะแนะนำให้ใช้ซิงค์หรือว่าสังกะสีค่ะ มาพ่นเพื่อเป็นเกราะป้องกันให้ต้นไม้ สังกะสีจะมีส่วนช่วยขยายขนาดเซลล์พืช ช่วยให้ใบหนาใบใหญ่ แม้ว่าเซลล์ปากใบจะหดตัวจนใบหงิก แต่ถ้าเกิดเซลล์ปากใบมีมากระบบออสโมซิสของต้นไม้ก็ยังจะทำงานได้อยู่ จึงเป็นการช่วยลดความเครียดให้ต้นไม้ได้อีกทางหนึ่งค่ะ หรือจะใช้เป็นโกลบาโฟรตัวนี้เป็นสารสกัดจากสาหร่ายค่ะ แล้วก็มีสังกะสีเป็นส่วนประกอบด้วย โกลบาโฟรตัวนี้จะช่วยให้ต้นไม้ทนต่อสภาพอากาศที่ร้อนหรือว่าหนาวจัดได้เป็นอย่างดี คุณสมบัติก็คือจะช่วยไปปรับสมดุลในเซลล์พืช ช่วยส่งเสริมความสมบูรณ์จากข้างในค่ะ และควรพรางแสงให้เขาสัก 50% ค่ะในหน้าร้อน และสาเหตุสุดท้ายของเราก็คือเพลี้ยไฟค่ะ ลักษณะของเพลี้ยไฟจะเป็นแมลงตัวเล็กแหลมเหมือนเข็ม ถ้าไม่สังเกตดีๆก็จะมองแทบไม่เห็น เพลี้ยจะดูดกินน้ำเลี้ยงส่วนอ่อนของพืช เช่นยอดอ่อนตาดอก ทำให้ใบหรือว่าดอกเนี่ยเป็นรอยด่างดำ ทำให้ดอกมีสีซีดเป็นทางขาวๆ ใบหงิกงอเป็นคลื่น ยอดอ่อนหงิกงอ ดอกและใบบิดเบี้ยวเสียรูปทรง และทำให้ดอกไม่บานด้วย เพลี้ยไฟมักจะซ่อนอยู่ตามใต้กลีบดอก ใต้ใบ ตามซอกตามมุมต่างๆของต้น ที่ไหนมีต้นไม้ที่นั่นย่อมมีแมลงมีเพลี้ยค่ะ สำหรับเมืองไทยแล้วเพลี้ยระบาดได้ตลอดทั้งปี อยู่ที่ว่าจะระบาดมากหรือว่าน้อยเท่านั้นเอง ถ้าไม่อยากให้กุหลาบโดนเพลี้ยไฟทำลายก็จำเป็นจะต้องพ่นยาป้องกันเอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆค่ะ ส่วนเรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับยาหรือว่าวิธีใช้จะไม่ขอพูดถึงแล้วกันเนาะ อยากให้เพื่อนๆไปสอบถามกับทางร้าน หรือว่าผู้เชี่ยวชาญจะให้คำแนะนำได้ดีกว่าค่ะ เอาจริงๆอาการเหล่านี้มันเหมือนกันจนแทบแยกไม่ออกว่าเกิดจากอะไรได้บ้างนะคะ บางทีเพลี้ยลงแล้วเราพ่นยาซ้ำอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบเป็นทั้งสองอย่างผสมรวมกันไปหมด เพราะฉะนั้นการจะแยกอาการของโรคได้ต้องอาศัยความชำนาญแล้วก็การสังเกตบ่อยๆค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะ